วัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้มาเดินเที่ยวเล่นอ่าอันนี้ที่อะไรนะ
เซ็นทรัล
Central festival
เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช
พัทยา พัทยาบีชตรงเส้นพัทยากลางนะคะ จากเมื่อกี้เนาะก็คือผ่านร้านต่างๆมามากมายก็มีเซเว่นมีแฟมิลี่มาร์ทแล้วก็เป็นบาร์ที่นั่งกันนะคะ ก็เงียบเหงาปิดกันไปหลายร้านแล้ว โอเค วันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะว่าเออพัทยาก็ช่วงนี้น่าจะเจอเรื่องเศรษฐกิจกระทบหนักมากเลยเรื่องเกี่ยวกับเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็เลยทำให้อ่าขาดแคลนรายได้เนาะเศรษฐกิจไม่หมุนเวียน
เหมือนเมือง
ก็ เดี๋ยวหนูมาถ่ายให้ดูตรงจุดอันนี้ตรงจุดที่เรายืนอยู่เป็นด้านนอกของเซ็นทรัลพัทยานะคะ ก็เดี๋ยวดูด้านนอกริมชายหาดกันว่าเป็นยังไงชายหาดเงียบเหงามากเงียบ
ชายหาด แต่ก่อนคนแน่นเลยนะชายหาดเนี่ย
แต่ก่อนคนแน่นค่ะ เดี๋ยวนี้เงียบมากเลย
เต็นท์ติดติดติดกันเลยนะแต่ก่อน
แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบหกนะคะโดยปกติมันก็คึกคักอะนะรถเยอะคนเยอะแล้วอย่างวันนี้วันศุกร์ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจเรื่องเกี่ยวกับจำนวนคนอ๋อฝั่งนู้นไกลๆนี่เป็นพัทยาใต้นะคะมีป้ายพัทยาอยู่เนาะป้ายพัทยา เห็นไหมคะแต่วันนี้มาที่จอดรถว่างเพียบเลยแล้วก็สัมผัสได้ตั้งแต่ขับรถเข้ามาตรงเส้นพัทยากลางแล้วตรงฝั่งนู้นเนาะรถถนนเส้นนี้ค่ะปกติเส้นนี้ไม่เคยว่างนะคะรถเยอะคนเยอะแต่วันนี้
เรียกชายหาดมาบีดเป็นยาว
ทั้งว่างทั้งว่างทั้งรถไม่มีคนก็ไม่มีรถก็ไม่มีอ่าถ้าใครพอที่อยากเที่ยวพัทยาก็แวะมาเที่ยวมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้แล้วก็มาช่วยหมุนเวียนเศรษฐกิจพัทยาให้หมุนต่อไปเนาะโอเคเดี๋ยวก็เดี๋ยวหนูก็จะไปถ่ายด้านในของตัวอ่าเซ็นทรัลให้ดูด้วยว่าคนมากน้อยแค่ไหนปกติเซ็นทรัลก็จะมีคนเดินเยอะแยะมากมายขวักไขว่ใช่ไหมเยอะไหมเยอะไหมคะ
ปกติเยอะแต่วันนี้นี่เงียบ
<laughs> แต่วันนี้เงียบโอเคค่ะอ่ะไป
เข้าไปไปเพราะว่าบ่ายพนักงานเยอะกว่าลูกค้าอีก
นั่งเล่นข้างในกันดีกว่า ตอนนี้ฝ่ายขายเยอะกว่าลูกค้าค่ะคุณหนูบอกฝ่ายขายเยอะส่วนคน
ใส่ผ้าปิดจมูกด้วย
ซื้อน้อย
แห้ง
โอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วเราก็ใส่ผ้าปิดจมูกกันก่อนอ่ะใส่ผ้าปิดจมูกคุณหมอหนูจะใส่ผ้าปิดจมูกเดี๋ยววันนี้จะสาธิตการใส่ผ้าปิดจมูกนะคะกล้องมันอยู่แนวนี้ค่ะให้กล้องมันเห็นหน้าหนูจับกล้องค่ะเอ้ยอ้าวผ้าปิดจมูกอ่ะอ้าวอยู่ในกระเป๋าค่ะสักครู่ผ้าปิดจมูกนี่เป็นแบบคล้องใส่ผ้าปิดจมูกก่อน
ผ้า ผ้าปิดจมูกเปื้อนอะไรอ่ะ
สีขาวสงสัยจะร่วงพื้นค่ะเอ้ยใส่กลับด้าน ใส่กับด้านเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน
นางพญาผมขาว
โอเค กล้องมันไม่เห็นหน้าหนูแล้วค่ะ บอกแล้วให้ถือกล้องไม่ต้องถือไม้ เพราะไม้หนูปรับกล้องมุมให้กดลงต่ำอ่ะโอเคครับไป เดี๋ยวไปถ่ายดูข้างในกันดีกว่า ตึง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 เดี๋ยวไปดูด้านในของ ตัวห้างกันดีกว่าค่ะ ตึงตึงตึง เออเออโอเค ไป กระจกหนัก กระจกใหญ่ ตึงตึงตึง เฮ้ยมีที่ว่างให้นั่งแล้วคุณหมอ ตึงตึงตึง
นั่งไหมเนี่ย
นั่งค่ะนั่ง แต่แต่หนูมาถ่ายรูปเล่น คนน้อยมากเลยค่ะ
มีคนอยากได้ทีวีด้วย
มีคนบอกว่าอยากได้ทีวี อย่าเดินไปทางนั้นคุณหมอเดี๋ยวเสียตังค์ คนเฮ้ยโมชิโมชิมาเปิดใหม่
เขาเฉยๆอ่ะมันไม่มีอะไรเขา ถ้ามีพวกเอ Netflix แต่เห็นใน
คนน้อยค่ะคนไม่เยอะ
ที่ ที่อะไรนะ
ไปเดินขึ้นทางนั้นนะ
ที่แอดมินกลุ่มนี้นี่บานาน่า
ทางนั้นนะ
ที่กลุ่มแอดมินเขาบอก ตรงนี้ระบบเสียงดีกว่า เขาไป test มาของดิสนีย์ระบบเสียงดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวปีหน้าก็มาแล้วดิสนีย์
ข้างล่างมีร้านขายของกัน
คนเยอะมากเลย
คนเยอะอะไรไม่มีคนเลยคนน้อย เสี่ยวมี่ยังคนน้อยเลยค่ะ โอเคคนน้อยค่ะคนไม่เยอะ อ่าผิด คนไม่เยอะเลยค่ะเงียบเหงามาก
ร้านกล้วยกล้วย
ร้านค่อย
ร้านกล้วยมันขายเท่าไหร่เอานาฬิกา ใน Shopee มันโอโปนี่หลุด
ๆสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินชาบูกัน เมื่อกี้เดินผ่านร้านมาแล้วโอ้ยคนเยอะมากบัตรคิวยาวเป็นหางว่าว
แต่บัตรคิวยาว
<laughs> เออข้างน้ำ
ว่าวหางกุดอ่ะ
ฮะ
ว่าวหางกุด
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดูสิ ดูสิคะชาบูไม่มีคนเลยปกติคนเยอะมากเลยนะคะชาบูตรง ที่พัทยาปกติชาบูจะมีคนกินเยอะมากแต่ว่าวันนี้มองเข้าไปในร้านไม่มีคนเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกินกันปกติเราจะกินชาบูอยู่แล้วเนาะ แต่วันนี้คนน้อยจริงๆค่ะ ดูด้านนอกก็รู้นะคะอันนี้อยู่ที่ชั้นหกนะคะของ Central festival คนน้อยมาก ไม่มีคนเลยคนน้อยมาก ยังไงก็มาเที่ยวกันนะคะบ๊ายบายไปกินชาบูก่อน อ๋อมันเป็นโลกสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ในร้านชาบูแล้วนะคะ ก็ ก็จะกินกันแล้วชาบูตามสไตล์ค่ะมีสายพานเนาะก็คงไม่ต้องพูดมาก ว้าววันนี้ของกินเยอะอ๋อนี่ขึ้นช่ายค่ะว้าวตาดาน ขอขึ้นช่ายไว้ก่อนเลย โอเค ของกินเยอะแยะเลยค่ะ แต่ช่วงนี้คนน้อยยังไงก็มากินมาอุดหนุนกันเนาะ ดูรอบๆร้าน ยังไงมีคนไปตักซูชิให้หนูแล้วหนึ่งคน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้ว เอ่อ หลังจากที่ไปเดินตัวเซ็นทรัลมานะคะ คนก็น้อยมากๆ ตอนนี้มาให้ดูโรงจอดรถนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าโม้ รถไม่มีเลย อันนี้อยู่ที่ชั้นสาม อันนี้ชั้นจอดรถพิเศษนะคะ มีค่ะ ชั้นบนมี ตรงนู้นก็มีเนาะ แต่ว่าน้อยมาก ปกติอะค่ะ ตรงอย่างตรงแบบเนี้ย อย่างเนี้ย ช่วงเนี้ย จะไม่เคยว่างเลยนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยว่างมากๆ แล้วทีนี้เราก็มีที่จอดรถเยอะมากเลย โอเคนะ ให้ดูที่จอดรถ โอเค มันไม่มีรถเลย โอเค คนน้อยมาก รถก็น้อยมากด้วยค่ะ โอเคค่ะ